ทักทายสบายดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้แม่มาล่อนมาข่าวมาข่าวพี่น้องเนาะ เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปมาหลายมื้อหลายเว็นแล้วค่ะพี่น้อง เนื่องจากว่าเวลาค่ะพี่น้องเวลาบ่มี งานอยู่โรงเรียนก็หลายแล้วก็ใกล้สิ เข้าช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสค่ะพี่น้องหรือว่า Weihnachten เนาะอยู่ทางพี่เพิ่นก็สิโอนอัวโอนละเวงกับการเตรียมของขอกของขวัญให้ลูกให้เต้าค่ะพี่น้องก็เลยยุ่งยากไปเบิดซุอันซุแนวเอาโลดแม่มาล่อนละเมื่อยค่ะก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันอันมื้อนี้ก็มาข่าวมาข่าวพี่น้องสิบ่ได้เป็นห่วงเป็นใยเกิดอิหยังขึ้นน้อแม่มาล่อนคือบ่เฮ็ดคลิปแม่ขุนเดชก็หายสาบสูญไปเพิ่นคือบ่มาเฮ็ดคลิปอันนี้ Fc แฟนคลับเพิ่นก็เข้ามาสอบมาถามอยู่กับแม่มาล่อนก็หลายผู้หลายคนค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่มาล่อนก็เลยถือโอกาสว่าสิมาชี้แจงให้พี่ให้น้องได้ฟังพร้อมๆกันเนาะว่าเป็นหยังช่วงนี้แม่มาล่อนหรือว่าแม่ขุนเดชค่ะพี่น้อง ให้ข่าวให้ข่าวแม่ขุนเดชก่อนว่าเป็นหยังเพิ่นคือบ่ได้เฮ็ดคลิปช่วงนี้เนาะ ค่ะ อันนี้แม่ มาล่อนก็ได้สอบถามเพิ่นล่ะค่ะพี่น้องว่าเป็นอิหยังคือบ่ลงคลิป Fc แฟนคลับเพิ่นก็ สอบถามเข้ามาหลายหลายว่าซั่นน่ะว่าแม่มาเอ่อแม่ขุนเดชหายไปไสไปซี้คือบ่มาเฮ็ดคลิปเพิ่นคิดฮอดคิดถึงจั่งซี้นะค่ะพี่น้อง กะสั้นๆค่ะพี่น้องช่วงหลังจากที่ประมาณเดือนสองเดือนว่างหั้นนี่ล่ะพี่น้องก็คือสิได้ข่าวได้ข่าวอยู่ Fc แฟนคลับเพิ่นก็ได้ที่เพิ่นไปผ่าตัดเนาะค่ะเนาะไปผ่าตัดในช่องท้องช่วงอ่า อ่าเพิ่นเอิ้นอิหยังล่ะเกี่ยวกับมดหลอกมดลูกนี่ล่ะค่ะพี่น้องพอผ่าตัดมาแล้ว เวลาเพิ่นกินข้าวกินน้ำลงไปเนี่ยกินสิอิ่มหน่อยๆนึงมันก็ไปดันไปกดมันก็เจ็บค่ะพี่น้องเพิ่นก็กินบ่ค่อยได้แล้วบัดนี้ก็ เพิ่นก็ว่าอัน มันบ่มีความอยากคิดอยากแหมพอบ่คิดอยากปุ๊บมาเฮ็ดคลิปมาเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังซี้มันก็บ่ม่วนผู้มาเบิ่งก็บ่เป็นตาอยากแต่แต่เบิ่งบ่เป็นตาเบิ่งน่ะค่ะพี่น้องเพิ่นก็เลยว่าถ้าอีกจักคราวก่อนว่าซั้นก็ต่างแบบว่าอาจสิในช่วงเป็นช่วงที่แบบว่าอิ่มโตนำล่ะค่ะพี่น้องก็เลยขอเวลาพักผ่อนจักแป๊บหนึ่งก่อนว่าซั้นเพิ่นว่า อันก็คือเหตุผลคร่าวๆที่เพิ่นได้บอกได้กล่าวแม่มาล่อนมาเนาะค่ะเนาะ ว่าเพิ่นร่างกายนำยังบ่พร้อมปานใดความอยากความหิวที่จะมาเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังจั่งซี้ มันยังบ่พร้อมว่าจั่งซี้นะค่ะพี่น้องกินลงไปแหน่มันก็จุกก็เจ็บไปจั่งซี้นะ มันมันก็สิขาดอรรถรสอรรถรสเนาะค่ะเนาะ <laughs> ในการกินท่านผู้ชมมาเบิ่งก็สิเบิ่งบ่ม่วนไปจั่งซี้นะค่ะเพิ่นก็เลยตัดปัญหาไปไปว่าโอเคขอพักยาวๆไปซะก่อนค่ะเพิ่นพร้อมมื้อใดเพิ่นก็สิกลับมาลุยต่อค่ะพี่น้องก็ฝากถึง Fc แม่ขุนเดชทุกๆคนเนาะค่ะเนาะว่าบ่ให้เป็นห่วงคันคิดฮอดคิดถึงกันอยู่กะแม่มาลอนก็สิลอยไปยามเพิ่นอยู่ดอกค่ะพี่น้องไปไปจอบไปส่องเพิ่นอยู่ดอกแล้วก็ ช่วงนี้ก็ อยู่เด็กน้อยโรงเรียนก็เจ็บก็ป่วยไข้ติดโควิดหลายค่ะพี่น้องน้องขุนเดชกะแม่มาลอนก็บ่ได้รับเพิ่นมานำก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปนำกันค่ะช่วงนี้ขุนเดชกะท่านขุนกะอยู่บ้านค่ะแม่มาลอนบ่ได้รับเพิ่นมานำก็สิคงสิเริ่มรับกันอีกอะหลังปีใหม่พู้นล่ะค่ะพี่น้องก็สิเริ่มต้นอิหยังใหม่ๆกันเนาะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นคลิป สั้นๆมาแจ้งข่าวบอกพี่บอกบอกน้อง ให้อัน เพิ่นบ่ให้เป็นห่วงเนาะค่ะเนาะแล้วก็มื้อนี้แม่มาลอนก็อยากจะมา อ่าอวยพรก่อนวันคริสต์มาสให้พี่ๆน้องๆอ่าเบิดสุผู้สุคนค่ะสิเป็นคริสต์เป็นพุทธเป็นมุสลิมทุกสิ่งทุกอย่างให้ฮักกันแพงกันเด้อค่ะพี่น้องมื้อใดศาสนาใดก็ดีเบิดล่ะค่ะพี่น้องอันมื้อสันวันดีจั่งซี้เป็นวันเป็นมื้อตุ้มมื้อโฮมค่ะแม่มาลอนสิบ่มาซีเรียสว่ามันบ่แม่นวัฒนธรรมของคนไทย เฮามาอยู่เมืองเพิ่นค่ะพี่น้องอันใดมันดีก็เอามาใช้กับเจ้าของเพราะว่าวันคริสต์มาส จริงๆแล้วหลังจากที่เฮามาใช้ชีวิตอยู่พี้ได้สัมผัสได้มาเบิ่ง มันก็เป็นวันครอบครัวเป็นวันที่ดีค่ะพี่น้องเฮ็ดให้พี่ให้น้องให้ลูกให้เต้าให้สามีภรรยาได้ฮักได้ตุ้มกันเป็นมื้อสำคัญเป็นวันครอบครัวที่เฮามาตุ้มมาโฮมกันมีหยังมาเฮ็ดสู่กันกินอยู่อยู่บ้านอยู่ซองไปจั่งซี้นะค่ะคันเปรียบได้กับวันทั้งครอบครัวทั้งบ้านเฮาเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ไปจั่งซี้นะค่ะพี่น้อง อันผู้ใดที่เพิ่นเคร่งครัดศาสนาเพิ่นก็จั่งสิเข้าไปเข้าโบสถ์ค่ะแต่ส่วนมากเพิ่นสิเฮ็ดกันอยู่บ้านค่ะพี่น้องมีหยังก็เฮ็ดสู่กันกินเป็นวันพิเศษเป็นวันตุ้มโฮมครอบครัวค่ะพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าไปอ่าตั้งอคติตั้งกฎอิหยังต่างๆค่ะอันใดมันดีเฮาก็รับไว้บ่ได้เสียหายค่ะอันนี้คือ อ่า ความคิดคิดเห็นส่วนตัวของแม่มาลอนเองค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่มาลอนก็มาบอกมากล่าวมาข่าวพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้เนาะก็ขอให้พี่ให้น้องมีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเด้อค่ะพี่น้องเด้อคันคิดฮอดคิดถึงกันก็เบิ่งคลิปเก่าๆให้กำลังแรงใจแม่มาลอนเข้ามาอ่ามื้อใดพร้อมสิดำเนินการก็สิเริ่ม จัดเริ่มเฮ็ดกับลูกกับเต้าก็สิค่อยๆเฮ็ดไปมีคลิปหยังก็สิค่อย ลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันค่ะก็ยังฮักยังคิดฮอดพี่น้อง คือเก่าค่ะพี่น้องแค่ว่าแม่มาลอนยากกับเวียกกับงานค่ะการเฮ็ดคลิปมันก็ต้อง ใช้เวลานำใช้ความ ใช้เวลาค่ะพี่น้อง ความยากง่ายก็บ่ได้ยากปานใดแต่มันต้องใช้เวลาค่ะในการตัดต่อในการตั้งกล้องตั้งหยังไปจั่งซี้นะค่ะ ตอนเบิ่งนี่มันง่ายค่ะแต่ตอนเฮ็ดมันยากค่ะพี่น้อง <laughs> ส่วนตัวแม่มาลอนเองก็ช่วงนี้ก็อยู่ดีสำบายอยู่ค่ะยังบ่ทันได้เป็นโคโรนอโคโรนาอิหยังก็ไปฉีดวัคซอกวัคซีนแล้วเรียบร้อยแล้วเข็มที่สามล่ะค่ะ อัน แต่ว่าก็บ่ได้ประมาทค่ะพี่น้องก็ ใช้ชีวิตปกติแต่ว่าเราก็ต้องอ่า อันนี้โตเจ้าของจักหน่อยแค่นั้นล่ะค่ะสกรีนโตเจ้าของจักหน่อยบ่แม่นว่าหอนได้หอนจับหอนบายใส่ปากไปจั่งซี้นะค่ะอันใดที่เราป้องกันโตเจ้าของได้ก็พยายามสิเฮ็ดค่ะพี่น้องเฮ็ดอย่าไปรีรอช้าเพราะคันมันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ยากนำกันไปเบิดค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่มาลอนก็ขอฝากพี่ต้อนน้องไว้เพียงส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องให้หมู่เจ้ามีแต่ความสุขความเจริญเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีให้มีแต่โชคแต่ลาภต้อนรับปีใหม่ต้อนรับคริสต์มาสให้มีแต่ความสุขเด้อค่ะพี่น้องมีแต่ความสุขกับรอยยิ้มค่ะอย่าทุกข์อย่าโศกค่ะพี่น้องเอ้ยกินบ่บกจกบ่ลงเด้อค่ะให้มีแต่ร่ำแต่รวยเนาะค่ะอยู่ดีสำบายเบิดสุผู้สุคนค่ะพี่น้องมื้อใดพร้อมแม่มาลอนสิฟ้าวมาลงคลิปมาเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะหรือสิพาไปยาม แม่ขุนเดชก็ได้ค่ะไปสอบไปถามเพิ่นว่าเพิ่นเป็นจั่งใดอยู่จั่งใดช่วงนี้เนาะค่ะอยู่ดีสำบายเบิดสุผู้สุคนค่ะลาพี่ลาน้องไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ